ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเซียนเจี๊ยบ2518นะครับ วันนี้ก็จะมาทำสูตรลาวพัฒนาล่างนะครับ สูตรล่างเราลาวพัฒนานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานวันที่7นะครับ หวยลาวพัฒนาล่างออก6556นะครับ เราก็ถูกนะครับทำมาเราก็ถูกนะครับ6556นะครับ วันพุธมาก็ถูกนะครับ อาทิตย์นี้เราก็จะถูก จันทร์ถูก8778นะครับ วันพุธ6จันทร์แล้วก็พุธมาศุกร์นะครับ6556นะครับ วันนี้ก็จะตามต่อเลยนะครับ สูตรเดิมนะครับ ก็จะมี10บน หน่วยบน10ล่างนะครับ บวกกันนะครับ3 บวก 2เป็น5 5 6เป็น1สูตรก็จะเป็น-2 -1 -1นะครับ -2 -1 -1 ก็จะเป็น1 -1เป็น0 0 -1เป็น9 9 -2เป็น7นะครับ7 9 0 1นะครับ เราตัวที่2นะครับ10ล่างหน่วยล่างบวกกันนะครับ6กับ5เป็น1นะครับ ตามสูตรก็จะเป็น-1บวก1บวก2 -1บวก1บวก2 1บวก1เป็น2นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ1 -1เป็น0 0 1 2 4นะครับ ต่อมาครับสูตรที่2ครับ หน่วยบน10ล่างบวกกันนะครับ6กับ2เป็น8นะครับ8ตามสูตรก็จะเป็น-1 -2บวก1 -1 -2บวก1 8บวก1เป็น9นะครับ8 -2เป็น6 6 -1เป็น5 5 6 8 9นะครับ ต่อมาครับ ร้อยบน 10บนหน่วยบนบวกกันครับ5 3 2 6 10เป็น10ครับ10สูตรก็จะเป็น-2บวก4บวก1 -2บวก4บวก1 0บวก4เป็น4 4บวก1เป็น5 0ลบ2เป็น8 8 0 4 5ต่อมาครับ10ล่าง หน่วยล่างบวกกันนะครับ6กับ5 11เป็น1สูตรก็จะเป็นบวก1บวก1เท่ากับ1บวก1เท่ากับ2สูตรก็จะเป็น บวก1บวก4นะครับ บวก1บวก4 2บวก1เป็น3 3บวก4เป็น7นะครับ ก็จะเป็น2 3 7ก็จะมาดูตัวชนนะครับ7นับ1 2 9 1 2 9ก็2 0 1 2 3 3 1 1 2 1ก็2 2 1 2 4 1 2 5 1 2 5ก็2 6 8 8ก็2 9 0 4 5ครับ ก็จะมี0นะครับเด่นมาก0ก็มาจับวินกันนะครับ ทั้งหมดเลย7 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 8นะครับ9 0 9 1 9 2 9 4 9 5 9 8นะครับ0 1 0 2 0 4 0 5 0 8นะครับ 12 14 15 18 24 25 28นะครับ 24 25 28 4 45 48 58นะครับ ก็จะมีศูนย์นะครับตัวเด่นนะครับ ก็จะเอา เฉพาะศูนย์นะครับ งวดนี้ก็จะได้เด่นศูนย์นะครับ ก็จะเอาศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 70 90 01 02 04 05 08นะครับ เด่นศูนย์เอาศูนย์นี่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ ศูนย์ไปวิ่งไปรูดได้นะครับ เข้ามาทุกงวดนะครับ จันทร์พุธ ศุกร์แล้วนะครับ ดูวันจันทร์ ที่10นะครับ นำไปทำวันจันทร์ที่10นะครับ ครับผมสูตรล่างนี้ก็จะ ดูคำเตือนครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางคำนวณวิเคราะห์ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบคุณครับจากเซียนเจี๊ยบ2518ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ